การรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม คือภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ที่มุ่งมั่นสร้างคุณภาพชีวิต ส่งเสริมการพัฒนาเมือง ท้องถิ่น ชุมชน และเศรษฐกิจฐานราก ให้มีความมั่นคงและยั่งยืน ภายใต้การนำของนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ขับเคลื่อนภารกิจทุกมิติดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน โดยยึดหลักการทำงานแบบทันโลก ทันสมัย ทันท่วงที โดยให้ความสำคัญกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อสร้างความมั่นคง ปลอดภัย ลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน รวมทั้งแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน
ในนามของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดได้ขับเคลื่อนการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยซึ่งท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มอบนโยบายในส่วนของการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ช่วยกันขับเคลื่อนเพื่อดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน
กระทรวงมหาดไทยได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ เพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดของยาเสพติด และนำผู้ป่วยยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา และฟื้นฟูสภาพทางสังคม ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ ด้วยการมีสัมมาอาชีพที่สุจริต และป้องกันไม่ให้กลับเข้าสู่วงจรยาเสพติด
การปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชัยภูมิได้ขับเคลื่อนมาตรการปราบปรามยาเสพติดโดยมียุทธการพิทักษ์เมืองพญาแลให้ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดทุกอำเภอได้ช่วยกันปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่สิ่งสำคัญนั่นก็คือชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองได้บูรณาการกับกำลังคนในพื้นที่ปราบปรามยาเสพติดแล้วก็เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมมีผลการจับกุมดำเนินคดีผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและในส่วนสำคัญนั่นก็คือเรื่องการป้องกันและบำบัดผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเราได้ขับเคลื่อนโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ช่วยดูแลพี่น้องประชาชนได้บูรณาการภาคส่วนในพื้นที่หนึ่งเสาเอกห้าเสาหลักเพื่อขับเคลื่อนโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนถือว่าเป็นโครงการที่ตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนสิ่งสำคัญที่เป็นปัจจัยบวกคือพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองได้เปิดใจให้ภาคส่วนราชการได้เข้ามามีส่วนในการจัดโครงการบำบัดลูกหลานที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทำให้ส่วนราชการสามารถขับเคลื่อนงานด้านการป้องกันและก็บำบัดรักษาได้ผลอย่างดีเยี่ยมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอจตุรัสได้ขับเคลื่อนโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนได้รับการตรวจประเมินผลการปฏิบัติงานได้รับรางวัลดีเด่นต้นแบบเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวอำเภอจตุรัส
การสร้างชุมชนที่เข้มแข็ง เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยตัดต้นตอการระบาดของยาเสพติด ทำให้บ้านเมืองมีความมั่นคงสงบเรียบร้อย ประชาชนได้รับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ปลอดจากสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และมีชีวิตอย่างเป็นปกติสุข กระทรวงมหาดไทย บำบัดทุกข์ บำรุงสุข